สวัสดีครับ วันนี้ผมมีโปรเจกต์ที่จะทำไฟ Daylight ในรถนะครับสำหรับวงจรไฟ Daylight ของผมนะครับ ผมจะใช้ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวของผมเดิมๆนั้นมันจะเป็น ตัวนี้นะครับขั้ว T20 สำหรับไฟ Daylight ของผมนะครับ ผมจะใช้หลอดที่มี2ไส้นะครับ เป็นแสงไฟหรี่เป็นสีขาวนะครับ ก็แสงไฟเลี้ยวหรือไฟขาที่เป็นขาสว่างนะครับ เป็นสีส้ม ซึ่งก็จะเป็นไฟเลี้ยว ซึ่งผมจะเอามาแทนตัวหลอดไฟเลี้ยวเดิมนะครับ ไฟเลี้ยวเดิมจะมีแค่2ไส้นะครับ ทีนี้ผมต้องการจะให้ไฟเลี้ยวเนี่ยกระพริบเหมือนเดิมนะครับ จะไม่ให้มันกระพริบไวนะครับ เพราะว่าโหลดของหลอดไฟเลี้ยว LED เนี่ยมันจะค่อนข้างต่ำ ทำให้เวลาเราเอาไปใส่ในรถมันจะกระพริบไว ผมก็เลยจะใช้ตัวนี้ครับ กล่อง LED decoder นะครับ ซึ่งข้างในมันก็เป็นตัวต้านทานธรรมดานี่นะครับ เพียงแต่ว่า housing ด้านนอกมันเขาทำมาคุมเอาไว้อีกทีหนึ่งเพื่อป้องกันความร้อนแพร่กระจายออกมาข้างนอกนะครับ ตัวนี้ของผมมันมีเป็นแบบ2เส้นนะครับ ด้านนี้ ผมก็จะเอาไปเสียบกับขั้วติดรถนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้ผมก็จะเอาไปใส่ที่โคม แต่ว่าซ็อกเก็ตตัวนี้ มันมีแค่2เส้นตรงนี้นะครับ ผมก็เลยจะตัด ซ็อกเก็ตตัวนี้ออกแล้วก็ เอาสายไฟมาต่อ ตรงนี้แทนนะครับ แล้วก็ปล่อยเหลืออีกสายหนึ่งก็ปล่อยลอยไว้สำหรับ สัญญาณไฟ Daylight นะครับเข้ามา ทีนี้การทำไฟ Daylight ของผมผมจะใช้กล่องสำเร็จรูปนะครับ ตัวนี้ กล่องตัวนี้โหมดการทำงานของมันนะครับ ก็คือ ฝั่งนี้ก็จะออกไปต่อตัวหลอดไฟนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะมี ตรงนี้ไฟเลี้ยงนะครับ ตัวไฟเลี้ยงเนี่ยจะมีฟิวส์มา ให้นะครับ ตัวนี้เป็น ground ส่วนอีก2เส้นนะจะเป็นโหมดการตัดการทำงานของ Daylight นะครับ ก็คือ เส้นสีเหลืองเนี่ยจะเป็นการ drop แสงนะครับ ส่วนเส้นสีขาวเป็นการ ปิดการทำงานนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า เราจะให้มัน สลับการทำงานตอนไหนนะครับ เช่น เมื่อเปิดไฟ หน้าเราก็ตัดแสง เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาสายสีขาวเนี่ยไปเชื่อมกับสายไฟที่ไปไฟหน้านะครับ หรือ กรณีของเมื่อเปิดไฟหรี่เราต้องการ drop แสง Daylight เราก็เอาเส้นสีเหลือง ไปจ้ำกับ ไฟหรี่นะครับ มันก็จะ drop แสง โอเค ผมจะมาต่อวงจร test ก่อนว่า ตัววงจรทั้งหมดเนี่ยมันจะกินไฟเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ดูการทำงานของมัน โหมดการทำงานของ กล่อง Daylight ตัวนี้นะครับ ผมจะทำการทดสอบตัววงจร Daylight นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ไฟที่ 14.7 โวลต์นะครับ ทีนี้ผมก็จะต่อไฟเลี้ยงเข้าไป ที่ ตัว กล่อง Daylight นะครับ แล้วก็ต่อกราว โอเค ไฟ Daylight ติดแล้วนะครับ วงจร Daylight ของผมนะครับ ใช้ไฟที่ 0.59 แอมแปร์นะครับ 0.59 คูณด้วย โวลต์ที่ 14.7 วงจร Daylight ของผมจะใช้ไฟอยู่ที่ 8.6 วัตต์นะครับ 8.6 วัตต์ ทีนี้เรามาดูโหมดการทำงานนะครับ สมมติว่า เราอยากจะให้มัน เปิดไฟหรี่แล้วให้มัน drop แสง Daylight ลงนะครับ กระแสมันจะเหลือ 0.19 นะครับ ตัวนี้ก็คือโหมดที่เรา drop แสงลง เมื่อเปิดไฟหรี่ หรือเส้นสีเหลืองเนี่ยเราจะไปจ้ำกับตรงไหนก็ได้นะครับ เปิดไฟหรี่ เปิดไฟหน้า เปิดไฟตัดหมอก แล้วแต่ความต้องการ หรือ เราอยากจะให้มันดับไปเลยนะครับ โหมดดับไปเลยเราก็ใช้สายสีขาวนะครับ ไปต่อ เช่นต่อกับ ไฟหรี่หรือต่อกับ ไฟหน้าก็ได้นะครับ แล้วแต่เราต้องการเลยนะครับ พอเราตัดแสงไปเลยเนี่ย มันก็จะ ไม่มีไฟเข้ามาเลยนะครับ ก็เหมือน ปิดการทำงานของมันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ต่อสายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ ผมก็จะต่อกับตัว decoder นะครับ แล้วก็มีปลั๊กแบบนี้นะฮะ ตรงนี้ปล่อยลอยไว้สำหรับ สัญญาณของไฟ Daylight นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ ส่วนตัว กล่อง Daylight นะครับ มันจะมี ตรงนี้ที่เป็นสายไฟเลี้ยง ผมจะไปจ้ำกับ ตัวซ็อกเก็ตใน แผงฟิวส์ในรถนะครับ ผมใส่ไฟเลี้ยวเข้าไปแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาต่อสายไฟเลี้ยงของ Daylight นะครับ ต่อมาเข้าตรงนี้นะครับ ก็คือจะลากสาย จ้ำตรงนี้มา มาหาหลอดอีกดวงหนึ่งนะครับที่ต่อสายลอยไว้นะ แล้วก็ เดินสายเข้าไปในตัวรถนะครับไปทางเดียวกันกับไฟตัดหมอกนั่นแหละ แล้วทีนี้ ตัวกล่อง Daylight เองนะเดี๋ยวผมจะเอาไปไว้ ใน ห้องโดยสารนะครับไปไว้ตรงบริเวณแผงฟิวนะฮะเพราะว่าจุดนั้นจะต่อ หลายอย่างเหมือนกัน นะครับน่าจะสะดวกกว่าเอาไว้ข้างนอก ผมจะลากสายมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะใช้กระดูกงูครอบสายอีกทีหนึ่ง นี่ หลังจากที่เราเดินสายเข้ามาในรถแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอา ตัวคอนโซลด้านล่างตรงพวงมาลัยนี้ออกก่อนนะครับเพื่อที่จะได้ ต่อสายได้สะดวกขึ้นนะฮะ ใช้มือดึงออกเลยนะครับตรงนี้จะเป็นแค่สลักล็อกไว้เฉย ตรงด้านหลังนี้มีปลั๊กตัดหมอกก็ถอดออกก่อนนะครับ สายไฟ Daylight ที่มาจากหน้ารถนะครับผมก็จะเอามาใส่หัว connect ครับแล้วก็จะเอาไปเชื่อมกับตัวเนี่ยครับกล่อง Daylight ที่เป็นสายสัญญาณไฟนะครับ เสร็จแล้วตัวไฟที่ใช้ตัดการทำงานนะครับผมจะจ้ำเอาที่สายไฟหรี่นะครับซึ่งตรงนั้นจะมีฟิวส์ tap อยู่แล้วนะครับตอนที่เรา tap ออกมาทำไฟตัดหมอกนะครับ ผมใช้ T-tap นะครับในการจำสาย มันจะง่ายต่อการเสียบเข้าหรือถอดออกนะครับ เสร็จแล้วก็จะเหลือสายไฟอยู่ 3 เส้นนะครับสายกราวผมก็จะต่อกับหัวน็อต ตรงนี้นะครับ ซึ่งสามารถต่อกราวได้เพราะว่ามันติดกับตัวถังรถ สายไฟเส้นสีเหลืองที่เป็นโหมด drop แสงนะครับผมจะปล่อยลอยไว้นะครับจะไม่ใช้งานส่วนเส้นไฟเลี้ยงนั้นผมจะไปจ้ำฟิวส์ tap ของที่จุดบุหรี่นะครับผมต่อกล้องไว้ผมก็จะใช้ตัว connector ที่เป็นสีเหลืองนะครับไปจ้ำเอาเลย ผมจะลองบิดกุญแจไป1ครั้งนะครับ เพื่อให้ไฟที่จุดบุหรี่ติด ไฟไม่ติดนะครับที่ไม่ติดก็เพราะว่ากล่อง Daylight ตัวนี้นะครับมันจะทำงานที่โวลต์เริ่มต้นที่ 13 โวลต์นะครับถ้าโวลต์ไม่ถึงเนี่ยมันก็จะไม่ติดเดี๋ยวผม ลองสตาร์ทเครื่องดู แล้วไปดูใหม่ โอเคทำงานแล้ว นี่คือข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าไปเจอรถที่ระบบไฟนิ่งๆเนี่ย ถ้ามันไม่ถึง 13 เนี่ย หรือว่าเปลี่ยนแบตมาใหม่ ไฟ Daylight ก็จะไม่ทำงานนะครับ หลอดไฟที่ผมใช้นะครับ มันจะเป็นหลอด switchback นะครับ มันสามารถที่จะเป็นไฟเลี้ยวได้ แล้วก็กลับมาเป็นไฟหรี่ได้นะครับ ผมก็เอามาประยุกต์ใช้เป็นไฟ Daylight นะครับ แสงหรี่มันอาจจะไม่ได้สว่างมากเท่าไหร่นะครับ หลอดรุ่นนี้ แต่ว่าในอนาคตเดี๋ยวผมจะหาหลอดที่มัน สว่างมากกว่านี้มาใส่นะครับ ตอนกลางวันมันจะได้จ้าๆหน่อย เปิดไฟหรี่แล้วไฟ Daylight ดับนะครับ ตรงตามที่เราต้องการนะ เรียบร้อยนะครับสำหรับโปรเจกต์ทำไฟ Daylight ของผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ